สวัสดีครับผมนายธนงทวยคงควรคอยครับ
สวัสดีครับ และผมสุพนัทผู้ยังไม่เอาจริงครับ
พวกเรารายการข่าว
ข่าวสาหร่ายไร้สาระ
เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับหนุ่มใหญ่สุดช้ำกลุ่มวัยรุ่นบุกสอยคาบ้านเจ้าตัวรับแค้นมากเพราะปลูกเองกับมือไม่เคยเก็บมากินเลยสักลูก
ข่าวด่วนพนักงานร้านทองโดนจี้ที่ห้างทองชื่อดังในห้าง ตอนนี้พนักงานขำไม่หยุดเลยครับผม
ข่าวต่อไปสลดสาววัย15ดับอนาถคารถป้ายแดงด้านแฟนหนุ่มเผยเสียใจมากบอกปล่อยคลัตช์ช้าๆ
ชาวบ้านงงซื้อตั๋วรถด่วนจะกลับบ้านแต่กลับได้หนอนไม้ไผ่
ข่าวต่อไปสลดสาวท้องแก่ต้องยอมแท้งเพราะเลือกตำแหน่งไม่ทันเผยปกติเล่นแต่แครี่
สุดแสบหนุ่มวัย15ใช้ซีม่าทาสังคัง
ปุ๊บข่าวต่อไปข่าวสภาพอากาศ สวัสดีครับผมนายคณวุฒิ แก้วพิกูลวันนี้ผมจะมารายงานข่าวกับ PM 2.5 ในประเทศไทย ภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ตรวจค่าวัดได้ที่ 12.8 ถึง 91.4 ลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ตรวจวัดได้ที่ 38.7 ถึง 74.4 ลูกบาศก์เมตร ภาคกลางและตะวันตกเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่วัดค่าได้ที่ 36.8 ถึง 100.9 ลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ตรวจวัดค่าได้ที่ 53.1 ถึง 107.2 ลูกบาศก์เมตร ภาคใต้เกินค่ามาตรฐานพื้นที่ตรวจวัดได้ที่ 19.5 ถึง 43.3 ลูกบาศก์ กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลโดยสถานีตรวจวัดค่าคพ.ร่วมกับกทม.เกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ตรวจวัดได้ 50.8 ถึง 96.2 ลูกบาศก์เมตร ภาพรวมปริมาณ PM 2.5 ในประเทศพบค่ามาตรฐานในจังหวัดปทุมธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรปราการ เชียงราย น่าน พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ เป็นต้น ขณะที่แอป IQAir ตรวจสอบคุณภาพอากาศ รายงานว่าเมื่อเวลา 8:06 น.พบพื้นที่ที่มีฝุ่น เกินมาตรฐาน 10 อันดับแรกของประเทศไทยได้แก่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดราชสีมา อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง งดออกจากบ้าน และถ้ามีเหตุจำเป็นให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่น PM 2.5 ขอบคุณครับ ข่าวต่อไปพบกับข่าวกีฬา
สวัสดีครับผมอยู่กับผมสุคุณะผู้ยังไม่เอาจริง ซึ่งวันนี้อยู่กับข่าวกีฬานะครับผมในดิวิชั่นแรกเนี่ยเชื่อเป็นทีมที่น่าสนใจมากเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับซึ่งในดิวิชั่นแรกเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดครับผมเริ่มในช่วงดิวิชั่น2ครับมีอยุธยายูไนเต็ดเจอกับแพร่ยูไนเต็ดนะครับผมเวลานี้เริ่มตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วก็6 โมงครึ่งมีนครศรียูไนเต็ดเจอกับตราด FC แล้วก็โปรลีกเทไล FC เจอกับเกษตรศาสตร์นะครับผมช่วงเวลาเนี่ยอยู่ที่6 โมง 3 6 โมงครึ่งเหมือนกันครับ แล้วก็ต่อไปคือเชียงใหม่ยูไนเต็ดเจอกับลำปาง FC ครับผมช่วงเวลานี้อยู่ที่1 ทุ่มครับผม
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีได้แก่สบู่ตักขี้ปลาถูไปถูมาเอาหลุดมือ
ขอบคุณครีมอาบน้ำตาดอกฟ้าอาบไปอาบมาชิบหายน้ำไม่ไหล
ขอบคุณยาแก้ไอ ตาใบกระท่อมใส่เป๊ปซี่ก็ครึ่งขวดอย่าใส่หมดขวดเพราะมันจะหวาน
ขอบคุณยาดมตามะกรูดเอามายัดตูดก่อนเอามาดม
ขอบคุณยาแก้เห่าตายายมองกระด้าสออยู่หน้าผับถึงยายจะง่วงยายอยากจะหลับแต่ก็ไม่กลับไปนอนบ้าน
ขอบคุณชุดชั้นในตาลิงปิงเขียดของแท้ขาต้องเหยียดและเขียดต้องนอนหงาย
ขอบคุณมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะสายแต่คุณก็ไม่ตายเพียงลำพัง
ขอบคุณพัดลมยี่ห้อเฮอริเคนลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเปิดคิ้วเตลิดหนังหัวกระจายบิ๊กอายหายเกลี้ยงกระเจิงตั้งแต่เบอร์หนึ่ง
ขอบคุณแป้งกินตางูจงอางแค่ทาไข่บางๆก็สถานฟ้าไปทั้งพวง
ขอบคุณน้ำปลาตากบ หลบอยู่หลังเสาไฟฟ้าของแท้ต้องไม่เห็นกบเพราะหลบอยู่หลังเสา
ขอบคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตาว่องไวว่องไวจัมโบ้รสหมูสับกินแล้วกุมขมับเพราะเจอหมูสับขึ้นรา
ขอบคุณโลงศพตาดาวประดับหลับสบายไม่อยากตื่นชวนคนอื่นอยากหลับไปตาม สำหรับข่าวสาหร่ายและสาระวันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับ